อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GK อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมอัด EP แรกไปนะครับ ก็ติดใจอยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เกมนี้นะฮะ Power of Thor นั่นเองนะครับ นี่เทพธอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้กำไรไป 10,000 บาทนะครับ ผมซื้อไป 16,000นะ รอบละ 8,000 นะครับ ก็ได้กำไรมา 10,000 บาทนะครับอ่ะจากทุน 40,000 หน่อยๆนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะมาปั้นอีกนะครับ ไม่รู้จะไปได้โหดแค่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน โอเค รอบนี้จะขอซื้อแบบเบาๆก่อนนะครับ สัก 5,400 นะฮะ โอเค จัดไปครับผม ปึ้งเข้าไป 5,400 นะครับผม มาดูว่ารอบนี้นะฮะ จะสุดเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับ คลิปที่แล้วโคตรสุดเลยนะ ได้ตั้งได้เท่าไหร่วะ 22 free spin ตันนะครับ แล้วก็ตัวคูณนี้ก็ 20 กว่านะครับ เกือบ 30 เหมือนกัน แต่ไม่ถึง 30 นะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเสี่ยงเดิมพันกันหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อเอา spin นะครับผม โอเคได้อยู่ มา 18 นะครับผม ลองดู ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะ ก็ต้องลุ้นๆกันไปจังหวะนี้ โอเคไปต่อครับผม 18 free spin โอเคพอแค่นี้ก่อนนะฮะเสียวๆยังไงไม่รู้ แล้วมันไปต่อยังไงวะ อ่ะรวบรวมนะครับ โอเค 18 free spin ก่อนนะฮะ เพราะว่าเราหมุนเข้าไป2รอบ รอบสุดท้ายมันอาจจะว่าวนะครับ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองทำดูดินะครับ <laughs> ตกดำแน่นอนนะครับ มาจังหวะนี้ ตัวคูณในเกมนี้นะครับ จะเก็บเป็น combo คูณเอานะฮะ combo ที่1ก็บวกคูณไปเรื่อยๆ บวกคูณคูณไปเรื่อยๆนะครับ คูณไม่ลดนั่นเองนะครับผม เกมนี้นะฮะ ผมว่า work มากนะครับเกมนี้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ แต่เรื่อง feature อะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะโอเค จะโอ้โหวายมานะครับวาย3 turn 2 turn นะฮะ โอเคคูณ5ไปแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิ มันวายคูณเหรอวะ ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคูณหรือโอ้โหมันเป็นคูณเพื่อนๆเพราะว่าได้ตั้ง 5,000 นะครับ มันเป็นคูณมันไม่ใช่ turn นะครับ ปกติถ้าวาย turn ใช่ป่ะมันจะล็อกอยู่งั้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้า turn หมดมันก็จะหาย แต่เนี้ยนะครับ อันนี้มันเป็นตัวคูณนะครับ คือบวกคูณไปในตานั้นเลยนะครับเฮ้ยค่อนข้างที่จะโอเคนะ สำหรับผมนะ ถือว่าโอเคนะครับ ซื้อไป 5,000 ตอนนี้ผมได้กำไรแล้วนะฮะ ได้กำไรประมาณ 200นะ ก็ถือว่ากำไรเนี่ยเพื่อนๆนะครับเหลืออีก12 free spin เนี่ยนี่คูณ7มาแล้วครับผม จังหวะนี้คูณ8ต้องมาคูณ8ต้องมาครับเพื่อนๆมาจังหวะนี้นะฮะ ว้าวไปดิเหลือ10 free spin ครับผม ว้าวไปอีกดอกนะฮะ9 free spin ว่ายังไง ต้องเอาหน่อยแล้วล่ะเพื่อน เฮ้ยผมรอตัว Y นั้นอยู่นะ ยังไงดอกนี้คูณ9ไปดีครับ เหลือ7 free spin นะครับผม มาจังหวะนี้ได้ตัว K นะฮะคูณ9ไปคูณ10มาโอ้โห ตอนนี้ 6,000 นะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพื่อนนะครับเป็นค่ายพลาสติกเพลย์นะครับผม มาดิคูณ11นะครับจังหวะนี้ไหลไปต่อคูณ12นะครับเพื่อนๆเดือดจัดเดือดจัด อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคมาคูณ13จัดไปไหลต่อโอ้โห คูณ14ครับ เหลือ2 free spin นะครับผมจังหวะนี้คูณ15ต้องมา จัดไปดิ เหลือ1 free spin รอบนี้ว่าวนะครับรอบสุดท้าย รอบนี้ได้ A โอเค9ลงมานี่แถวแรก9ลงมาคูณ16ไป โอเคผมจบไปที่เรียบร้อยนะฮะ คลิปนี้ก็ได้กำไรเหมือนเดิมอะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนรีวิวคร่าวๆ2คลิปนะฮะเกมนี้มี2 EP นะครับแต่คลิปนี้เป็น EP ที่2นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วน เพื่อนๆไหนที่อยากให้ผมรีวิวเกมไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ